สวัสดีค่ะ ซาร่าเยอรมันนะ <coughs> วันนี้ซาร่าจะพาเพื่อนๆมาตัดต้นไม้เนาะสามต้นนี้นะเพื่อนๆนี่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  สามต้นนี้นะคะ นี่นี่ตัดที่มันสูงนะ เราจะพามาทำงานกันเนาะซาร่าไม่มีคลิปอะไรมาให้เพื่อนๆดูนะ มาดูแก้เบื่อกันเนาะ นะคะ นะซาร่าจะพาตัดต้นไม้กัน นะ มาเราเริ่มมาทำงานกันเลยดีกว่านะ ซาร่าก็ขอ มาก่อนเนาะมาตัดกันก่อนเนาะ นี่มาตัดกันเลย เนาะ เราตัดคร่าวๆไปก่อนนะเพื่อนๆเนาะเสียงดังชอบแชบหน่อยก็โอเคนะ ตัดไปก่อนนะให้มันดูสวยนิดนึง โอ้กรรไกรก็เจ้าพระคุณ ต้องหารับแล้วล่ะ เดี๋ยว เดือนตุลาเราตัดอีกทีนะ อันนี้เราก็ตัดคร่าวๆไปก่อน ให้มันดูสวยไม่ให้มันดูกระดกกระเดกหน่อย นะ ตัดไปหน่อยนึงพรุ่งนี้มืดขยะเขามานะ ขยะต้นไม้มาเนาะ แล้วก็ตัดไปหน่อย อันนี้ส่วนหน้าบ้านเรานะ หลังบ้านเรายังไม่ได้ทำดีเลย เอาหน้าบ้านก่อน หน้าบ้านเราสวยนิดนึงก่อนเนาะ เนาะ มา อ่ะ ขอตัดหน่อยนะ มา ฝนมันตกเนาะ ช่างมัน ให้มันดู งดงามนิดนึงเพื่อนๆ นี่อยากมีบ้านสวยต้องขยันนะจ๊ะคติของเรานะ สวนเราต้องสวยงามนะคะเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะเพื่อนๆเนาะ มา ขอตัดก่อนนะเพื่อนๆ เนาะ มาขอตัดก่อนนะคะ ไป มาตัดกันมา ตรงนี้ค่อยชั่วหน่อย แดดร่มหน่อย เนาะ อยู่เยอรมันต้องทำเองทุกอย่างนะเพื่อนๆ จ้างเขาไม่ไหวนะแพง ค่าจ้างแพงมาก ชั่วโมงหนึ่งจ้างเขาก็เกือบพันแล้ว นะ เราตัดเองเราได้แข็งแรงด้วย นะ เราได้แข็งแรงด้วยนะคะ เราได้ออกกำลังกายมีเหงื่อ ได้มีเหงื่อนะ ได้ออกกำลังกาย เนาะจะได้แข็งแรงนะคะ อันนี้ก็เป็นยาวิเศษเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เนาะ เราได้มีเหงื่อ เราได้แข็งแรง เนาะ ฮัลโหล เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน โอเคค่ะ มาเห็นไหมเนี่ยทางเนี้ย เนาะ มาด้านหน้ากันเนาะ มามามาเพื่อนเพื่อน โอ้ยใส่ถุงมือก่อน เอา ดูสิ ใส่ถุงมือก่อนนะ โอ้ยเหงื่อเข้าตา สักหน่อยนึง อีกนิดนึงนะ นี่ ตัดออกซะหน่อยนะคะ โอ้ยดูเหงื่อซาร่าสิ บานเบะเลย นี่ตัดออกซะหน่อย ให้เขาขึ้นคราวหน้ามาขึ้นมาใหม่ เนาะ จะขึ้นไหมเนี่ย โอเค ฮะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ว่าโอเคยังเนาะ เพื่อนๆ ดูหน้าซาร่าสิ โอ้โหย สุดร้อน เหงื่อติ้ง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 เลยเนาะ อากาศร้อนนะเพื่อนๆนะ เนาะ มา เรามาดูกันว่าตัดได้โอเคไหม ดู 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 นี่ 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 นะ ตัดได้โอเคไหมคะ นี่ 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 จากที่ โอ้โห ช่วงสูงสูงต่ำต่ำนะ นี่ เราก็ตัดมาได้แล้วนะ เนาะ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันนะเพื่อนๆ นี่ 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 เนาะ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันนะ อันนี้หน้าบ้านเราเนาะ เนาะ แล้วก็เราตัดมาแล้วนะ ดูหน่อย เห็นไหมเอ่ย มันย้อนสอนนะ เนาะ นี่ ดอกกุหลาบมาโชว์หน่อย โชว์เพื่อนๆหน่อย นี่ โอ้โหย ดกเป็นบ้าเลยนะ นี่ดูสิ นี่สวยไหม สวยไหมคะ โอ้โหย ขึ้นพร้อมกันคงจะสวยน่าดูแหละเนาะ ดอกกุหลาบจ้า กุหลาบ เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นดอกนี้นะ สวยนะเพื่อนๆ นี่แก่แล้วนะ เนาะ นะคะ อันนี้ก็พี่แมว พี่แมว นี่ พี่แมวเขาก็สวยนะ เขาก็สวยนะพี่แมวจ๋า เธอสวยจังเลย เธอมีดอกไม้เยอะแยะเลยนะคะ พี่แมวนะพี่แมว นะคะ เนาะ เอาละค่ะ ซาร่าขอฝากเพื่อนๆ เท่านี้เนาะ แล้วก็เอาให้มาดูเนี่ย อยู่เยอรมันนะ ต้องทำเองทุกอย่างนะ ที่นี่นะ เขาต้องทำเอง เพราะค่าจ้างแพงนะคะ อาทิตย์ ชั่วโมงหนึ่งก็หลายตังค์นะ หลายร้อยบาทนะคะ เราก็ทำเองดีกว่า หนึ่ง ได้ออกกำลังกาย ได้เหงื่อออก ได้เอ็กซ์ไซส์ เดินนู่นเดินนี่ โดยมากก็ซาร่าก็จะทำเองหมดนะ พวกเกี่ยวกับต้นไม้ ตัดต้นไม้ แต่งต้นไม้ สามีทำได้ แต่เขาไม่มีไอเดีย เราก็ต้องบอกเขานะคะ เนาะ เพราะฉะนั้น โอ้ย ร้อน ดูสิ เหงื่อเต็มเลย เนาะ ซาร่าก็จะไปเสร็จแล้วก็เก็บนู่นเก็บนี่เสร็จก็อาบน้ำทำกับข้าวเนาะ นะคะ นะ ซาร่าฝากเท่านี้ก่อนนะ ฝากเพื่อนๆที อย่าเบื่อซาร่านะ เนาะ แล้วก็ซาร่ากดไลค์ กดติดตามให้ซาร่าด้วยนะคะ นะ อย่าทิ้งซาร่าไปไหนนะคะ นะ ซาร่าฝากเนื้อฝากตัวทีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นะ ฝากซาร่าเยอรมันชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย